สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายพ่อขุนสายสี่ครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณของพอเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็ได้ลงไปครับบ่ว่าจะเป็นสูตรเลขสูตรสาม สามสูตรครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงเลข อ่าวิ่งตัวเดียวหรือว่าสองตัวบนเด้อครับผมครับได้ลงไปแล้วในคลิปนี้พอจะมาย้ำ ตัวเลขครับผมสามตัวสองตัวรวมไปถึงสอบถามเลขความฝันกันครับพี่น้องเนาะเลข ความฝันของพ่อขุนสายซีเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องหลายท่านก็รอคอยเลขความฝันของพ่อขุนสายซีครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อขุนสายซีครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่โค้งสุดท้ายกันเลยครับ พ่อครับ
ฮัลโหล
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ครับสวัสดีครับได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับพ่อ
เออว่าหามันเป็นหยังล่ะ
เหมือนกับว่า ลำโพงมีปัญหานะมั้งพ่อครับผม
แม่นระบบ
ครับบ่ต้องต่อลำโพงก็ได้พ่อ
บ่อันนี้ใส่ลำโพงเดียวนี่คันคันบ่ใส่ลำโพงมันสิบ่ได้ยินเลย
อ๋อหรือว่าพ่อไปเสียบหูฟังบ่ว่าหั่น
เออนี่อันนี้พ่อใส่หูฟังอยู่เด้
อ๋อนี่ยังงี้ได้พ่อ
ได้คัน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 บ่ใส่หูฟังมันสิเทียบสิบ่ได้ยินเลย
ครับครับ <laughs> บ่มีเสียงพ่อครับผม
มันเป็นหยังบุไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันเริ่มมีปัญหาแล้ว
โอ้
มันเริ่มสิมีปัญหา
ครับ
เออ อยากได้ใหม่มั้ง
อยากได้ <laughs> อยากได้ไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เอางวดนี้เอางวดนี้มันได้สิได้ได้ไหม
เอา จัด จัดให้พ่อครับผม ครับผม ให้ได้ไหมได้พ่องวดนี้
เออ
อัน
อัน
ว่าจังได้พ่อบาทนี้บ่ว่าจะเป็น
อันนี้ อันนี้ โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมโค้งสุดท้ายพ่อความฝันน้ำเด้อพ่อ
เออ
ความฝันน้ำ
ความฝันงวดนี้มันคือ เห็นบ่ชัดเจนจังได๋
โอ้ บ่ชัดเจนที่พ่อ
อืม
เพิ่นบ่มาสะกิดแน่บ่พ่อ
มาก็ แบบจังไหนอ่ะมัน คือคือเพิ่นบ่บอกเป็นตัวเลข
ครับผม
อืมมาบอกเป็นตัวเลขแต่ว่า มาบอกเป็นได้ๆให้รู้ว่าไอ้เลขที่ไอ้เลขที่ อยู่ในสูตรที่ว่าเฮ็ดไปแล้วก็ นี่ไปแล้วน่ะเลขมันมีมันเข้าแล้วนะ
ครับผม
อืมเลขมันเข้าแล้วอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิสื่อให้ให้ให้เบิ่งจังซี่
ครับ
คือจังได๋ ก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันคือว่าเพิ่นสิ
โอ้เพิ่นเหมือนกับว่าเพิ่นจะมา ย้ำว่านี่ที่ให้ไปนี่เขาแล้วครับผม
แม่น
ครับเลขเขาแล้ว
ไอ้ไอ้บอกเป็นตัวสงสัยเพิ่นสิสอบจะสอบจักงวดมั้ง
ครับผมว่าเขาแล้วเด้ครับผม
เออเพิ่นสิเบรกจักงวดงวดหน้าเพิ่นอาจสิบอกเป็นตัวก็ได้ก็ฝันนั่นล่ะฝันว่าเอ่อ
ครับ ยังอยากค่อยๆอยู่ดิพ่อ
อยากค่อยๆบ่
เร่งยืนบ่ครับผมนี่ก็พ่อได้อยู่พอถ้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวมันหายไปอีก
ดังดังดังยัง
<laughs> คือเก่าแล้วพ่อว่าเป็นหยังหรอครับผม
ที่
ครับ
บัดนี้ฝัน
ครับผม
ฝันว่าไปไปหยังหมูบ่ฮู้บ่แต่ละแต่ละมื้อนี่ฝันนี่ไปบ่คือหม้องเฮาเคยไปเนี่ย
อืมหมองไม่
จักว่าไปไส
ครับ
จักว่าไปไสบ่ฮู้มันบ่เคยเห็นน่ะนะ
ครับผม
เออจักว่าอยู่ไสบ่ฮู้ในในฝันน่ะบ่ฮู้ว่าเจ้าของอยู่ไส
ครับผม
เออเพราะว่ามันบ่เคยเห็นจักเที่ยแหมก็นี่ฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าไปไปได้เขาเอาของให้
อืม
เขาเอาจี้มันเป็นคล้ายๆกับจี้พระแต่ว่าหากบ่แม่นบ่แม่นพระ
ครับ
เป็นเป็นจี้สร้อยเป็นจี้สร้อยของผู้หญิงแหม
อืม จี้ใส่
เออแต่ว่ามันงามงามเนี่ยใหญ่ใหญ่ซ้ำเหรียญสิบเฮานี่ล่ะ
โอ้ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่แต่ว่าเป็นทองคำเด้
ครับ
เป็นทองคำ
เขาให้เลยดิพ่อ
เดี๋ยว เขาให้ว่าที่นี่น้ำขอบมันนี่ฝังเพชรนะน้ำน้ำขอบไอ้ขอบวงมันเนี่ยแต่ว่ามันน่ะบ่เป็นวงกลมเนี่ยเป็นออกเหลี่ยมๆจังไหนบุแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆกับปีกนกย่อยๆลงมาสองอันจังซี่งามงามคล้ายๆกับไอ้เขาเอิ้นอิหยังไอ้ไอ้เข็มกัดของพวกคุณหญิงคุณนายเขากัดอ่ะ
อืม ครับ อ๋อ
นั่นแหละลักษณะอย่างนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าหักเป็นเป็นที่สอยเนี่ย
ครับผม
อืมแต่ว่ามันงามวันนี้ก็เลยพ่อก็เลยเอาไปให้เขาเบิ่ง
ครับผม
เอาไปให้เขาเบิ่งเขาว่าทองคำเขาว่าจั่งซี้พอมันเหลืองงามเนาะเป็นทองคำฝังเพชรเขาว่า
ครับ
เออนั่นล่ะก็เลยก็เลยหูเมียขึ้นว่าว่าคือได้
โอ้ ได้เข้าได้ของ
คือได้ของดีว่าเออคือได้ของดีแท้บ่เห็นเลขมันอีกว่าเลขเขาสาม
เลขสิอยู่ในเลขพ่อเนี่ยเนาะครับผม
แม่นอยู่ในเลขพอนี่แต่ว่าพอมีเลขเน้นอยู่
ครับ
งวดนี้นี่ล่ะความฝันก็มีจังซี่ล่ะแต่ละแต่ละมื้อที่ผ่านมา
ครับผม
ฝันบ่เป็นเป็นหลักเป็นฐานอิหยังก็ก็มีมาฝันนี่ล่ะที่ว่าได้ของเมื่อคืน
เอาสิเป็นในเลขที่พ่อจะให้ในคลิปนี้แหละครับผม
เมื่อคืนเออ เอ่อเลขที่พ่อที่พ่อที่เน้นให้เด้อมันมีเลขที่พ่อให้ไปมันมีมีสามหนึ่ง
ครับผมสามหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แล้วก็สี่สามแม่นบ่
ครับผม
เออรู้สึกว่าที่มีหกสามอีกตัวหนึ่งนะ
หกสามแมนพ่อ
เออเออบัดที่นี่บัดที่นี่โตเน้นมันเออ
กันไว้ ครับผม
โตที่พ่อที่เน้นให้คือเน้นหลักๆเลยเนี่ยเน้นเจ็ดสามกับเจ็ดห้า
เจ็ดสามเจ็ดห้าครับผม
แม่นเน้นเจ็ดสามกับเจ็ดห้าตัวรองลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเจ็ดหนึ่ง
ร่องเจ็ดหนึ่ง
แม่นถ้ามันสิออกมาหนาลักษณะจังซี่คือคือคือสมมุติว่าเจ็ดนี่พ่อมั่นใจว่าจังไหนก็เจ็ดมาหลักสิบพ่อมาที่มาหลักสิบพ่อ
ครับ อืม อันนี้ สายบนด้วยครับผม
บัดที่นี่โตโตที่สิมาประกบเนี่ยที่เป็นหลักหน่วยก็มีสามก็ห้า
ครับผม
ที่มันส้นเด่นอยู่ตอนนี้นะส้นสามก็ห้า
ครับก็คือสูตรที่สองของพอครับผม
แม่นสูตรสองนั่นแหละสามห้าหก
ครับ
มีสามก็ห้าบัดที่นี่
สามกับห้า
บัดบัดที่นี่มันมีสูตรพ่อมีสูตรมีสูตรสามสูตรที่ประกบส้นเด้
ครับผม
มันเป็นเลขห้าโตทั้งสามสูตรมันเป็นเลขห้าโตทั้งสามสูตร
อืม
มันมันส้นกันมากนี่ออกทุกงวด
ครับพ่อ
เอาเอาสามสูตรนี่ส้นกันว่ามันติมันติเหลืออยู่ประมาณสามตัวแต่ละงวดนะ
ครับ
งวดนี้งวดงวดนี้มันส้นหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกเลขสามสูตรชนกัน
แม่นหนึ่งห้าหกเนี่ยงวดว่าหันกับงวดว่าหันมันส้นไอ้ติดแปดเดี๋ยวพอเปิดส้นส้นแปดแล้วก็เอียงอีกเดี๋ยวพอเบิ่งครับ
ชนแปด มันออกเบิ้ลนะพ่อ
งวดว่าหันมันส้นมันส้นสี่แปดเก้า
อืม
ออกแปดแปด
ครับผม
เออมันส้นสามตัวไงวะสี่แปดเก้า
วันนี้ชนหนึ่งห้าหก
งวดงวดก่อน งวดก่อนพุ่นอีกมันส้นงวดก่อนพุ่นอีกมันส้นสองหกเจ็ด
ครับผม
ออกเจ็ดสองเอ้ยออกสองเจ็ด
เมียน
ออกทั้งคู่เลยงวดงวดถัดไปอีกก็ส้นส้นสี่ส้นสี่แปดเก้า
ครับผม ครับ
เออส้นสี่แปดเก้าออกแปดเจ็ดเนี่ยมันติดติดทุกงวดออกลักษณะ
หนึ่งห้าหก
งวดนี้ส้น หนึ่งห้าหกมีอยู่ในนี่ตัวหนึ่งสิบหน่วยบน
หนึ่งห้าหก
บัดที่นี่เออบัดที่นี่โตโตโตที่มันติดแต่มันเด็ดมันติดหา แม่นบ่
ครับผม
เออติดห้าก็ติดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่
ครับ
เจ็ดเจ็ดห้าก็เจ็ดหนึ่ง จะบัด จะบัดนี้หกนี่มันก็มันมันมันก็มาส้นน้ำมู
ครับผม
บัดนี้ถ้าหกส้นน้ำมูนี่โตโตแปรเขาเด้อ
ครับ
ถ้าหกมันมันมา พ่อก็เห็นเขาดับหลายสำนักอยู่
ก็สร้างพ่อ
หกถ้าหกมานี่ วัง ถ้าหกมาหลักหน่วยมันมีสามหาหกแม่นบ่
ครับผม
ถ้าหกมานี่ หวยออกเจ็ดหก
อืม
นี่ตัวที่สิแปลเขาก็ก็ ก็คือเจ็ดหกนั่นล่ะ
ครับ
เจ็ดหกก็เอาหกสามที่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 พ่อให้ไปนะมันมีตัวมันมีตัวหนึ่งคือเจ็ดหกที่พ่อพ่อท่านได้ให้
ครับผม ครับหกสามเจ็ดหก
เพราะ เจ็ดหกพอเพราะว่ามันบ่งามพ่อก็เลยบ่อยากจับมันนะเรื่องของเรื่อง
ครับพ่อ
เออ มันบ่งาม พ่อก็เลยบ่อยากจับ แต่ว่ามันหักมันหักส้นในสูตรเขา
ครับผม
หกมัน แต่ว่ามันหักมาอวนอัวน้ำเขาอยู่ตลอดนะหกนี่มันเป็นจังไดเลขตัวนี้ พ่อสงสัยมันอยู่ มันสิทิมก็ทิมบ่ได้ การกินตักทิ้งก็ หามันออก
ครับ
ถ้าออกเสร็จเสร็จเลยได้เลยหาหกมานะแต่มันแหบ
ถ้าหกมากก็จะเป็นหกสามกับเจ็ดหก
แม่น ก็สิออกได้อยู่ประมาณนี้
ครับผม
แต่แต่ออกหนึ่งหกก็มันออกบ่ได้หรอกอีกหนึ่งหกก็ ออก จะมีมีมีตัวแปรก็คือนอกนอกเหนือจากไอ้กลุ่มนี้ก็คือมีเจ็ดหกก็ก็หกสามนั่นล่ะ
ครับผม
แต่แต่เพิ่นมักก็ให้เพิ่นเอาเขาเพิ่นบ่มักก็ถ้ามันติดเลยกลับก็ฆ่าออก
ครับ
บัดบัดที่นี่โตที่โตที่มาเด่นบัดที่นี่ก็คือมันสิมีหนึ่งห้าหกเนาะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าหกกับหนึ่งนี่บ่มาหวยมาห้าเลยได้เจ็ดห้าตัวเดียวเลย
ครับ
เออ เนี่ยพ่อถึงมั่นใจว่า เบิ่งไปเบิ่งมาเลขมันสิออกเจ็ดห้าบ่เลข
ครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าครับผมห้าเป็นหลักหน่วยเจ็ดเป็นหลักสิบ
เจ็ด นี่แหละ
ครับ
โตโตโตที่ที่เน้นหลักๆแบบโตเน้นที่เน้นที่สุดก็คือเจ็ดห้า
ครับพ่อ ครับ
ที่พ่อมากนะ เจ็ดห้า สองเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดห้า เพราะว่าบอ
สองเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้า
อ่า บอตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยออกแน่นอนเลย
ครับ
หลักร้อยผมพ่อมั่นใจว่า มีสองห้าแปด มันสิติดหลักร้อยมาตัวหนึ่ง
ร้อยสองห้าแปด
อืม มันมันสิมีหลักร้อยมาตัวหนึ่งพ่อก็เลยพ่อก็เลยมั่นใจสองสองหาง
ครับ
สองเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดห้า ที่นี่มันมีมันมีตัวแปรก็คือเลขไอ้ที่พ่อเขียนในสูตรมันเด่นสามตัวเดียวแม่นบ่
ครับผม
เออถ้าเลขถ้าเลขเด่นสาม <laughs> ถ้าเลขมั่วมั่วมานี่เลขเลขอยู่นำกันนี่มันจับกันแต่ว่ามันไปว่ามามันสิเลขเป็นเลขหลายตัว
แม่น
มันสิมีเลขหลายตัวมันสิเพิ่มห้าสามอีกตัวหนึ่งมันสิออกอยู่บ่เลขห้าสาม
อืม
แต่ว่าบ่น่าออกนะเลขบ่มีหลักมัน
ครับผม
ก็เป็นสามห้านี่ก็สิได้อยู่เออก็สิเป็นสามห้าก็ดีอยู่ก็เอาไว้เพิ่นให้เพิ่นพิจารณาก็ได้เลขสามห้าแต่ว่าพ่อบ่จับสามตัวให้ดอก
ครับผม
เอาไว้เป็นตัวกันมันหาหาเพิ่นมัก
ครับ สามห้า
นี่แหละเลขอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันสิมีเลขอยู่ประมาณห้าหกเจ็ด
เอา ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายของพ่อครับผม
จะเน้นเน้นสุดๆก็คือเจ็ดห้ากับเจ็ดสาม
ครับพ่อ
หลักร้อยก็ให้เพิ่นจับ
ห้ากับเจ็ดสาม
เออหลักร้อยก็จับนี่ล่ะ
สองห้าแปดครับผม
สองเจ็ด สองเจ็ดสองเจ็ดสามอย่างนี้ล่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดอ่าสองเจ็ดสามสองเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้านี่แหละ
แมน ครับ
ตัวหลักๆตัวหลักๆมัน
ถือว่านี่ก็มาสรุปให้พี่น้องซี่ครับผม
บ่บ่หนีอยู่ในกลุ่มนี่หรอก
ครับพ่อ
วันที่นี่เลขเลขอีกตัวหนึ่งเด้อ
ครับผม
เลขตัวหนึ่งคือเจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งตัวร่อง
บ่บ่เจ็ดเออเป็นตัวรองอยู่แต่ว่าหักเจ็ดหนึ่งเนี่ยข้างล่างมันมีคือกันเด้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งติดข้างล่าง
ครับ
พ่อยังสงสัยว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยให้ เอฟ ซี เป็นเหรียญบนล่างเนี่ยเด้อ
ครับผม
เหรียญบนล่างไว้เลยเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดให้เพิ่นเหรียญไว้แน่พ่อย่านเลขออกหนึ่งเจ็ดข้างล่างอยู่
ครับผม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
พอเลข
แถมรางให้
แมน สูตรสูตรพ่อไอ้ข้างล่างมันมีหนึ่งสองสามมันบ่
ครับผม
บัดที่นี่มันมีมันมีสูตรหลักหน่วยที่พ่อได้มาใหม่มันมันสามห้าเจ็ดมันเป็นหลักหน่วยเขา
ครับ
บัดที่นี่สามห้าเจ็ดกับหนึ่งสองสามมันก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดต้นตัว
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับผมต้องต้องเป็นหนึ่งเจ็ด
แม่นหนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไอ้คนซื้อไว้แน่ตัวตัวหน้าเหรียญที่สุดก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อข้างล่าง
ครับผม
โอกาสออกถ้าเกิดสมมุติว่าข้างล่างออกหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ข้างบนออกเจ็ดห้าหรือเจ็ดสามนี่มันออกเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยเด้
อืม
แม่นบ่
ครับผม
เออเนี่ยเลขมันสิพ่อย่ามันออกไปอย่างนี้
นี่ครับผม
ย่าเลขมันออกไปอย่างนี้
มาย้ำโค้งสุดท้ายให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับพ่อ ขอบพระคุณพ่อขุนสายซีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับพอมาย่ำโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะความฝันเพิ่นกะ ฝันว่าได้เข้าได้ของเลยครับผมก็เพิ่นว่าเลขกะจีอยู่ใน อ่าชุดที่เพิ่นประกบให้นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับผมว่าจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดห้าครับพี่น้อง ร่องก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็มาเชียร์จะขึ้นให้เด้อครับพี่น้องตัวกันก็จะพวกเจ็ดหก หกสามสามห้าครับพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็จะมีสองเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อขุนสายสี่ครับผมเอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยลงเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ